มาครับ กินบักแงว บักคอแลน ลิ้นจี่ป่า สามซื่อนี่แหละครับ อันดับแรก เฮ็ดแจ่วก่อนครับพี่น้อง ทำน้ำจิ้มก่อนครับ น้ำปลา น้ำตาล นี่ครับ แนวแซ่บ พริกครับผม ลูกสีแดง ข้างในเป็นสีขาวนะครับ เปรี้ยว เปรี้ยวนำหวานตาม มาครับ วันนี้มากินบักแงว รสชาติออกเปรี้ยวนำ หวานตามครับ กินกับพริกน้ำปลานะครับ อร่อย ลูกสาวมากินด้วยนะครับวันนี้ เมล็ดมันเนี่ยกินมากไม่ได้นะครับ กลืนมากไม่ได้ เดี๋ยวไส้ทะลุนะครับ อันตราย <laughs> กินได้บางเม็ดครับ กลืนได้ครับ แต่อย่าไปกลืนมาก แต่เด็กนี่ห้ามกลืนนะ คายออก ต้องคายออกนะเด็กครับ เดี๋ยวขี้ไม่ออก ครับ อร่อยครับ พริกน้ำปลา เปรี้ยวครับเปรี้ยวอย่าว่าหวานนะครับแดงๆนี่ <laughs> เปรี้ยว แซ่บปะ เปรี้ยว เอาคำสุดท้ายปิดคลิปแล้ว โอเคครับ ลองไปทำกินกันดูนะครับหมกเงี้ยวหมกเงี้ยว <laughs> ครับผมแค่นี้ละ ครับผมครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบาย
subscribe ช่องบ่าวนิดคนบ้านๆด้วยนะคะ
<laughs> โอเคครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ สวัสดีครับ